สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ ก็ มาอยู่กับแปลงเดิมอ่ะแปลงเดิม ข้าวโพดได้ประมาณสัก10 วันแล้วนะครับ เจอฝนมา3 รอบ รอบแรกก็ หนักมากนะครับ หนักมาก จนท่วม รอบ2ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ วันนี้มารอบ3หนักพอสมควรนะครับก็น้ำท่วมอยู่เดี๋ยว มาดูตอน5 ทุ่มนะเที่ยงคืนนะครับฝนมาประมาณสัก4 ทุ่ม มาตอนเช้าก็ไม่มีแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้มันก็จะแกนๆหน่อยครับ อันนี้มาให้ดูหญ้าวันที่4นะครับ หญ้านะหลังจากที่เราฉีดไป 5-6 วันอ่ะ เพราะว่าฝนเนี่ยมาตั้งแต่เราหยอด2 วัน 3 วันเนี่ยเรามาเลยตูมตูมนะครับแล้วก็หญ้าขึ้น ทีนี้ พอหญ้าขึ้นเนี่ยผมลูกหญ้าขึ้นนะครับไม่ใช่แห้วหมูนะถ้ายาแห้วหมูมันมียาเฉพาะนะครับ มันจะมีลูกหญ้านะครับชนิดต่างๆใบแคบใบกว้างก็ตาม ทีนี้พอมันขึ้นมาสัก ไม่เกิน3 วันครับหญ้าไม่เกิน3 วันนะ หญ้านะครับไม่เกิน3 วันเราก็ ฉีดอาทราซินอย่างเดียวนะครับ10 ไร่ก็ใส่2 กิโล บินเลยนะครับบินปกตินี่แหละนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ย4 วันมานะครับ10 วันละ11 10 วัน 11 วันนะครับ หลังจากนั้น4 วันที่เราฉีดนะครับ หญ้าประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย ปกติถ้าไม่ฉีดนะเต็มร่องเลยนะครับเนี่ยเต็มร่องเลยนะ ตายหมดเลยนะครับจะมีอยู่ส่วนน้อยที่มันไม่ตายนะครับ จะมีหญ้าบางชนิดเช่นนะครับ อันนี้คือลูกหญ้านะครับหญ้าข้างทางมันจะขาวๆ นะครับมันจะไม่ค่อยเป็นไร ในไร่เนี่ยนะครับ บอกก่อนเลยนะครับ ไม่เกิน10 วันคุณต้องฉีดอาทราซิน90ให้ได้เลย นะ80 90เนี่ยคุณฉีดไปเลยครับ90นะครับ 90% คุณฉีดให้ได้เลยครับ10 ไร่นี่เอาได้สัก2 โลหรือ3 โลนะครับ ไม่เกินนะ โลไม่แพงครับโลละ200ถึง250นะในอินเทอร์เน็ต100 กว่าบาทครับ ก็ ดูเอานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสัก10 วันถึง11 วันนะครับถึง12 วันไม่เกิน13นะครับ ไม่เกินนะไม่เกิน13 วันนะครับ ห้ามถึง15 16 17นะครับ ฉีดยาหนอนครับ เดี๋ยวผมจะฉีดยาหนอนพวกฮอร์โมนแต่เราก็พิจารณานะครับว่า ไร่ของเราเนี่ยมันมีลูกหญ้าอีกหรือไม่แล้วก็เดินดูเนี่ยเราฉีดเฮ้ย ถ้าเราจ้างโดรนมาฉีดเราก็ดูซิโดรนเขาฉีดได้เนียนไหมมีตรงไหนที่มันไม่ตายไหมหรือว่า มันมีแค่หญ้าบางชนิดที่มันไม่ตายอันนั้นก็ปล่อยมันครับ เนี่ยอันนี้ก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับแต่ผมจะฉีดอีกรอบนึงนะครับตอน15วัน หรือ นะครับถ้ามีลูกหญ้าบางอันที่ยัง ไม่ตายเราก็ พอเราฉีดประมาณ 5-6 วันใช่ไหมข้าวโพดเริ่มงอกเริ่มเล็กๆๆๆแต่ว่าหญ้ามันขึ้นก่อน เราก็บินอาทราซินก่อนไม่มีผลต่อข้าวโพดใดๆทั้งสิ้น ผมบอกเลยครับผมฉีด10ไร่นี่ไม่มีต้นข้าวโพดตายแม้แต่ต้นเดียวด้วยสารอาทราซินนะครับ ไม่มีนะครับอันนี้เป็นยาคุมนะครับไม่ใช่ยาคุมฆ่านะยาคุมฆ่าก็เป็นพวก คาราลิสเมอร์เทคอะไรพวกนี้ไม่ได้ฉีดนะครับฉีดแค่อาทราซินเป็นผงเป็นซองนะครับเป็นกิโลนะครับ เหมือนอีมาเมกตินน่ะ เป็นกิโลนะครับอาทราซิน90นะครับไม่ใช่อาร์มิทีนนะ อะทราซินนะครับ สารอาทราซิน นะไม่ส่งผลต่อข้าวโพดนะครับฉีดตั้งแต่ 4-5 วันขึ้นไปเลยนะครับฉีดยันนู่นเนี่ยเดือนเนี่ย นะครับดูซิลูกหญ้าแม่งขึ้นก็ ลูกหญ้าขึ้นปุ๊บ ซัดเลยลูกหญ้าปุ๊บซัดเลย นะครับ ไม่มีผลต่อข้าวโพด ผมบอกหลายคลิปว่าไม่เกิน10 วันนะควรฉีดยาคุมนะลูกหญ้าขึ้นมาก็ฉีดยาคุมสักนิดนึงเดี๋ยวเขาก็ตายเลยครับ เขาจะย่อยตายหมดเลยอันนี้พาไปดูต้นหญ้าที่มันสูงๆลูกหญ้าเราต้องดูให้ได้นะครับเราต้อง เนี่ยลูกหญ้าตัวนี้เยอะมากเนี่ย ตายหมดแล้วนะครับตายเรียบเลยนะครับ อันนี้ใช้โดรนฉีดนะครับถ้าคนฉีดก็ดีไปอีกนะครับ เนี่ยขนาดใช้โดรนฉีดนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ต้องฉีดให้ได้ เสร็จปุ๊บไม่เกิน15ฉีดอาทราซินอีกรอบนึง ทีนี้มีคำถามว่า เราควรจะใส่ยาหนอนฮอร์โมนจับใบแล้วยาคุมไปด้วยหรือไม่ครับ ถ้าเรามีต้นทุนนะครับเพิ่มต้นทุนไม่ได้ สามารถใส่ได้ครับแต่ประสิทธิภาพของยาหญ้าจะลดลง 20% ถึง 30% มันไม่มีอะไรที่มันแลกมาด้วย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ารอบแรกเป็นไปได้นะครับ 4-5 วันเนี่ยมันไม่มีหนอนแน่นอนมันไม่ต้องใส่ฮอร์โมนแน่นอน คุณบินอาทราซินอย่างเดียวเลยครับฉีดอาทราซินอย่างเดียวครับฉีดอย่างเดียวเท่านั้นไม่เกิน7 วันนะคุณฉีดเลยครับ ลูกหญ้าจะมีหรือไม่มีคุณฉีดเลยครับ ไอ้ตรงที่ไม่มีมันจะไม่ขึ้น ทีนี้มันในไร่จะมีแต่ข้าวโพดนะครับในไร่จะมีแต่ข้าวโพด ในไร่จะมีแต่ต้นข้าวโพดเท่านั้น จะมีแต่ต้นข้าวโพดนะครับ พอเล็กๆเนี่ยข้าวโพดเขาไม่มีหญ้าไม่มีอะไรรบกวนนะครับเราสามารถใส่ปุ๋ยก็ได้เนี่ยสามารถพ่นปุ๋ยยูเรียก็ได้เนี่ยพ่นไปเลยครับหว่านไปเลยครับไม่ต้องกลัวว่าจะกอกยอดพ่นไปเลยครับ ก็ได้ถ้าใครไม่มีสารน้ำหยดนะครับฝนตกแบบนี้ใส่ได้เลยครับพรุ่งนี้มาลืนใส่ได้เลย นะครับ แล้วก็เวลาเราฉีดฮอร์โมนฉีดปุ๋ยเกล็ดฉีดอะไรก็แล้วแต่นะครับใส่ฮอร์โมนทางใบหญ้าไม่มีใช่ไหมครับ ก็มีแต่ข้าวโพดล้วนๆทีนี้ ข้าวโพดเขาก็จะได้รับเต็มๆเลยนะครับถ้าเรามีหญ้าเยอะ ถ้าเรามีหญ้าเยอะมากๆเลย เราก็ ฉีด ฮอร์โมนให้หญ้าด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มัน ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้นะครับ1 7 วันเลยฉีดอาทราซิน90เท่านั้นนะครับ ฉีดไปเลยเสร็จปุ๊บคุณจะไปฉีดยาหนอนฉีดอะไรก็แล้วแต่คุณจะไปฉีดยาฆ่าอะไรก็แล้วแต่ของคุณ ผมขอเลยครับอาทิตย์แรกเนี่ยคุณฉีดให้ได้เลยครับ ไม่ต้องฉีด ก่อนข้าวโพดงอกก็ได้ให้ข้าวโพดงอกก่อนก็ได้ <coughs> ไม่ต้องฉีดถึงขนาดว่า โอ้โหวัน2วันนี้ฉีดเลยไม่ต้องครับเลย4วันมาก่อนวันที่5วันที่6เนี่ยนะครับกำลังดีเลยครับ5 6 7เนี่ยกำลังดีเลย วันที่5วันที่6วันที่7นะครับวันที่5ถึงวันที่7เนี่ยกำลังดีเลยนะครับอันนี้นับความชื้นนะครับนับ ข้าวโพดได้ความชื้นนะครับไม่ใช่ว่าคุณหยอดวันนี้แล้วคุณไปหยดน้ำอีก5วันแล้วคุณนับวันนี้ไม่ใช่นะครับคุณนะครับหยอดวันนี้ คุณจะหยดน้ำอีก5วันนะครับข้างหน้าคุณก็ไปนับเลยครับ5วันข้างหน้าครับคุณไปนับวันที่คุณหยดน้ำครับหรือคนที่มีความชื้นอยู่แล้วนับได้เลยครับ1นะครับนับ1ก็เอาง่ายๆข้าวโพดขึ้นมา แบใบเมื่อไหร่เราก็ฉีดเมื่อนั้นแหละนะครับต้นเล็กๆอ่ะแบใบอ่ะใบเขาแบอ่ะ ใบม้วนๆอย่าพึ่งนะครับ ใบแบสัก3ใบอ่ะ2ใบ3ใบเนี่ยคุณฉีดได้เลยครับอาทราซินไม่มีผลต่อข้าวโพดแน่นอน นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าข้าวโพดเนี่ยมัน4-5ใบอ่ะนะครับ4-5ใบมันประมาณ10เนี่ยข้าวโพดผม10วันเนี่ยผมไม่ได้รองพื้นไม่ทำอะไรเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ข้าวโพด11วันเนี่ยครับ นะดูต้นดูอะไรเขานะครับ ดู การเจริญเติบโตเนี่ย ข้าวโพดเนี่ย นะครับ อย่างที่บอก4 ถึง 7 วันเอาให้ได้ครับก่อน7วันเอาให้ได้เลยครับ บอกตรง นะครับไม่มีลับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีลับใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องซื้อยาแพงครับอาทราซิน50ขวดละลิตรละ750 4ได้3ไร่อย่างเงี้ย มันมีสารอะไรบ้างอะนะครับขวดขาวฝาแดงนั่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นอันนั้นมาเลยครับ5ไร่เขาใส่กัน2ขวดเขาฉีดกัน 1,500 อย่างเงี้ยค่ายา 1,500 ไอ้ค่ายา200ครับ นะครับ ค่ายา 180 ถึง 250 นะครับ ต่อ 5 ไร่ด้วยซ้ำนะครับแทนที่ 5 ไร่ 10 ไร่เนี่ยเสียเงิน 3,000 เราเสียแค่ 400 บาท แล้วได้ประสิทธิภาพแบบเนียนมากๆครับ เนียนเนียนแน่นอนอาทราซินหาได้ซื้อทั่วไปครับ อาทราซิน 90 ซื้อได้ทั่วไปครับร้านยาทั่วไปครับร้านยาเคมี ร้านยาเคมีภัณฑ์ทั่วไปเลยนะครับ ทั่วไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะครับหรืออินเทอร์เน็ตเยอะแยะ TikTok เยอะแยะ ช็อปปี้ เยอะแยะนะครับก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ นะครับเนี่ย หญ้าเยอะๆเนี่ยเขาก็ตายหมดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บอีกนะครับมันจะมีบางจุดนะครับที่ไม่โดนหญ้าไม่โดนหรือว่าลูกหญ้าที่ขึ้นมาใหม่ ลูกหญ้าที่มันพร้อมที่จะขึ้นมาหลังจากที่เราฉีดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บซ้ำอีกรอบนึงครับปื๊ดเสร็จปุ๊บนะครับก่อน15วันฉีดยาหนอนสักรอบนึง ฉีดอาร์ซินให้ได้สัก2รอบ นะครับ รอบแรกอาจจะฉีดเพียวๆรอบ2อาจจะฉีดพร้อมยาหนอนนะครับ รอบที่3ขอเน้นๆเพียวๆครับอาร์ซิน90นะ รอบที่3ก็คือไม่เกิน 20-25 วันนะไม่เกิน25วันนะครับ ไม่เกิน25วัน ในหน้า ฝนปกตินะครับถ้าหน้าร้อนมันไม่ได้ ถ้าหน้าร้อนต้องไม่เกิน20ก็หลังจากเนี้ยนะครับเราฉีด ก่อน7วันใช่ไหม แล้วก็ก่อน15ใช่ไหมแล้วเราไปกระโดดไป25ไม่ได้เราต้องกระโดดไปไม่เกิน22นะครับ ไม่เกิน22วัน นะครับรอบ3ต้องมาครับ รอบ3อาราซินต้องมาครับ บินอาราซินอีกรอบนึงครับพืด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 เสร็จปุ๊บ ตอนนั้นน่ะนะครับอัดน้ำอัดปุ๋ยตอน20-25วันอัดน้ำอัดปุ๋ย คุณ บอกเลยครับว่ามันจะ perfect นะครับ ขั้นตอนนั้นจะ perfect มาก <coughs> ขั้นตอนจะ perfect นะครับ ถ้าใครทำรุ่นใช่ไหมก็ทำรุ่นตอนนั้นเลยใส่ปุ๋ยใส่น้ำนะครับทำใส่ปุ๋ยทำรุ่นใส่น้ำใช่ไหมหรือจะใส่น้ำทำรุ่นใส่น้ำใส่ปุ๋ยก็แล้วแต่ นะครับอยู่ที่จังหวะ ถ้าเป็นน้ำหยดก็ยี่ครับ20-25 วันเราเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้ว เริ่มที่จะให้แล้วนะครับหรือถ้ามันอากาศหน้าร้อนนะครับ รอบหนึ่งของปีรอบหนึ่งของปีก็ไม่เกิน15วันเราก็ให้น้ำได้แล้วนะครับ น้ำเปล่านะ แต่ถ้าหน้าฝนแบบนี้ก็ดูไปนะครับถ้าฝนไม่ตกอะไรก็20-25 วันนะครับไม่เกินนั้นนะ สามารถใส่ปุ๋ยไปได้แล้ว นะครับ10ไร่ก็สัก2ลูกนะครับ2ลูกเนี่ยล็อกนึงเนี่ยผมให้ทีเดียวก็ล็อกนี้ลูกนึง5ไร่ลูกนึงนะครับเดี๋ยวพอสัก25-26 วันนะครับหลังจากนี้ประมาณสัก 4-5 วันแล้วก็มาอีกลูกนึงลูกนึงแล้วก็ก่อน35วันก็อีกลูกนึงลูกนึง ทีนี้10ไร่ก็จะต้องใส่ไปแล้ว6ลูก นะครับพอแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งนะครับเดี๋ยวก็โตโตโตจนไม่เกิน40วันเราก็หยุดปุ๋ยละนะครับหรือว่าเรา ตอนนั้นนะครับเรามีงบประมาณแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปอีกนะครับเหลือไร่ละ10ไร่สักลูกนึงก็พอครั้งหนึ่งนะครับให้น้ำทีไรก็ ผสมยูเรียไปด้วยลูกหนึ่งนะครับลูกหนึ่ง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 ตลอดเลยเวลาให้นะครับเวลาหน้าฝนอย่างเงี้ยมันไม่ต้องมากครับอาทิตย์ละครั้งก็พอครับ อาทิตย์ละครั้งอย่างน้อยนะครับ10ไร่1ลูกนะครับ อย่างน้อยนะครับ10ไร่1ลูกเพราะว่าหน้าฝนแบบนี้มีไนโตรเจนสูงแน่นอนนะครับมากับฝนมากับน้ำ ไนโตรเจนในอากาศเนี่ยครับ ฝนมัน ตึงไนโตรเจนในอากาศเราก็ลงมาเนี่ยให้ข้าวโพดมันถึงงามนะครับถ้าเป็นหน้าร้อนไม่งามนะเนี่ยเหี่ยวนะครับ เนาะมันได้ฝนมันได้น้ำเนี่ย ถึงไม่ได้น้ำแต่มันมี หน้าฝนนะมันมีไนโตรเจนสูงนะครับถ้าเป็นหน้าแล้งให้น้ำยังไงมันก็ไม่ค่อยโตมันร้อนนะครับน้ำเพียวๆนะไม่มีไนโตรเจนเลยอะไรเงี้ย ครับอันนี้ก็คือข้าวโพด11วันนะคุณดูดิ คุณดูข้าวโพด11วันนะ10วัน11วันนี่หนอนเริ่มมาแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการยกล่องนะครับเวลาฝนตกมาเห็นไหมครับฝนตกมาก็ มันจะแห้งไวกว่าเขานะครับมันจะแห้งไวนะอันนั้นเพิ่งเกิดเห็นไหม มันจะแห้งไวแล้วก็เชื้อราก็จะไม่มีนะครับเวลาถ้ามันน้ำขังเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับเชื้อรารากเน่านะครับโคนเน่าบางทีไม่ใช่เชื้อรารากเน่าอย่างเงี้ยมันก็จะส่งผลถึงใบก่อนนะครับใบเล็กก็จะตายจากใบล่างลงมาขึ้นมานะครับ เพราะว่า เขาเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดนะครับถ้า เขาสำลักน้ำนะครับเขาก็จะเหลืองเสร็จปุ๊บใบล่างเขาจะแห้งก่อนนะครับเพราะว่าตามสัญชาตญาณเขานะครับเขาจะต้องสละใบออกให้ได้ นะครับส่วนหนึ่งเพราะว่า นะครับ กระบวนการการสังเคราะห์แสงมันไม่ได้ มันไม่จบสมบูรณ์นะครับเพราะนั้นเนี่ย บอกเลยว่าเรื่องยักษ์ นะถ้าใครหยอดพื้นเรียบตอนเนี้ยนะครับสมมุติว่าผมหยอดร่องเดียวใช่ไหมเราไม่ได้ยกร่องแบบนี้นะครับผมเจ๊งแล้วนะครับเจ๊งตั้งแต่หยอดแล้วล่ะเจ๊งตั้งแต่วันแรกอะนะครับไม่ขึ้นเลยนะครับบอกเลยมัฟหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็วิธีที่เราจะปลูกเนี่ยมันจะต้องสัมพันธ์กับสภาพอากาศสภาพพื้นที่ระบบน้ำของเราด้วยนะครับ นะไม่ใช่ว่าโหเราจะทำก็ทำจะทำอะไรก็ทำนะครับ เดี๋ยว อีกเรื่องนึงนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูหลังจากที่เราเอาตัวปักนี่ลูกหญ้าขึ้นละ ลูกหญ้าที่ ยาไม่โดนอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้ยาโดนเขาก็ตายเห็นไหม เนี่ยลูกหญ้าเริ่มขึ้นเหยียบข้าวโพดเนี่ยลูกหญ้าเขาเริ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ตอนที่เราฉีดอาทราซินตอนรอบแรกนะครับ ก่อน 7 วันเนี่ยมันยังไม่มีนะ มันเพิ่งมีมาฝนรอบ2นะครับ นี่เนี่ยเริ่มมีละเนี่ย ตรงนี้มันชื้นมันเละกว่าเขาอ่ะมันจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็มาบินอาทราซินอีก 15 วัน ผมอาจจะบินพรุ่งนี้นะครับ ฉีดพรุ่งนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ฉีดยาหนอนนะ แล้ววันรุ่งขึ้นค่อยฉีดยาหนอนซ้ำก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าจะให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ คุณมีโดรนคุณฉีดได้ คุณมีไร่ไม่มากนะครับ คุณฉีดเอง ยอมเหนื่อยหน่อยครับ คุณก็ฉีดแยกก็ได้ครับ เมื่อคุณจะฉีดยาฆ่าหญ้าคุณก็ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ มันจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันต้นทุนมันมากเกินไปนะครับ เราสามารถใส่พร้อมยาหนอนฮอร์โมนจับใบไปด้วย นะครับ มันก็ไม่ส่งผลต่อหญ้ามากมายขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าประสิทธิภาพ 80% ก็โอเคแล้วนะครับ นี่ อันนี้ผมบินยาฆ่าหญ้าไปนะครับ ผมบินยาฆ่าหญ้าให้ต้นข้าวโพดที่ งอกนะครับ ให้ข้าวโพดที่งอกก่อนตายไม่ให้หมดนะครับ เนี่ยเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เห็นเริ่มเหลืองตายหมดแหละนะครับ นะครับ ผมบินยาเผาไหม้นะ กลูโฟซิเนตแอมโมเนียนะครับ บินเสร็จปุ๊บผมก็หยอดข้าวโพด <coughs> ผมก็หยอดนะครับ เดี๋ยวไม่เกิน2คืนก็ โหทำไมหนูแรงจังล่ะนะครับ ทำไมน้องหนูแรงจังเนี่ยเห็นไหม มันคุยกินเมล็ดที่ผมหยอดนะครับ แต่ก็เอาเหอะ นะครับ เอาเหอะ <laughs> กินเหอะนะครับ มีแรงกินก็กินนะครับ เนี่ยเขาก็จะกินแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดเก่านะครับ ตายหมดแหละเนี่ย ผมฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับ แต่ผมก็หยอดหมดแล้วนะ แล้วก็พวกหนูพวกอะไรเงี้ย 2-3 ร่องข้างๆ มันก็ปล่อยมันนะครับ ตรงนั้นมันเป็น ที่อยู่ของเขานะครับ ก็แบ่งสรรปันส่วนกันแล้วกันนะครับ ไม่อยากเบื่อนะครับ เหนื่อย <laughs> นะครับ ก็ข้างล่างก็จะเละๆนะครับ ทีนี้ผมก็ปล่อยนะครับ ไม่หยอดแล้วล่ะนะครับ ก็น่าจะ 15 ไร่ก็เหลือประมาณสัก 14 ไร่นะครับ เหลือสัก14 ไร่ก็โอเคแล้วนะครับ ให้เขาเสียไปแค่นั้นก็พอนะครับ ตรงนี้ประมาณสัก2งานนะข้างหลังนะ ตรงนู้นอีกประมาณสัก2งานนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นไหม เนี่ย ตรงนี้ข้างท้ายผมไม่ได้หยอดนะหยอดไม่ถึงนะครับ เพราะว่ามันเละ เนี่ยถ้าฝนตกมาวันนี้ก็เละอีกแล้วครับ ก็ปล่อยผ่านแล้วล่ะ ปล่อยผ่านนะครับ ตอนแรกว่าถ้าวันนี้ฝนไม่ตกนะ พรุ่งนี้ก็จะซ่อมนะครับ <coughs> เพราะว่า ถ้าไม่ซ่อมก็ ไม่ซ่อมแล้วล่ะนะครับ นะ 2-3 วันนี้ไม่ซ่อมก็ไม่ซ่อมแล้วนะ เนี่ยตรงนี้ก็ว่าจะซ่อมเหมือนกัน เนี่ยก็ฝนตกมาเนี่ยเห็นไหมครับ ขังร่องให้เต็มหมดเลยเนี่ยเห็นไหม ผมก็ว่าจะซ่อมก็ไม่อยากซ่อมแล้วล่ะ เพราะเวลาฝนตกน้ำท่วมมันท่วม น้ำมันดันขึ้นไปถึงตรงกลางเลยนะครับ เนี่ย ดูดิ เวลาฝนมันตกมันน้ำไหลออกท่อไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวเอารถไปดีกว่า <laughs> เอารถไปดีกว่า เนี่ยในไร่ผมก็อยู่หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้รถไฟฟ้าก็ได้นะครับสกูตเตอร์ก็ได้รถไฟฟ้าจักรยานก็ได้อะไรเงี้ยครับจักรยานไฟฟ้าอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แนะนำเลยครับนี่ เป็นรถไฟฟ้ามือสองก็ได้ครับหมื่นไม่เกินหมื่นกลางนะครับให้มันใช้ได้ก็พอไม่ต้องแบตลิเธียมหรอกแบต ธรรมดาแบตตะกั่ว20 แอมป์ธรรมดาก็พอครับ นะล้อได้หาได้สัก 1,500 ถึง 2,000 วัตต์นะครับ อันนี้ล้อ 2,000 วัตต์นะ ล้อ 2,000 วัตต์ของไลออนนะครับ คุณก็ หาอะไรก็ได้นะครับ เนี่ย วิ่งดีๆก็วิ่งได้ 60-70 นะครับ นะแต่ในไร่เราก็วิ่งแค่6ไม่เกิน10 <laughs> เนี่ยผมก็วิ่งอยู่อย่างเงี้ยตะลงตลาดอย่างเงี้ยนะครับ นะผมก็มีจักรยานนะครับอันนี้มีรถคันหนึ่งมีรถไฟฟ้าคันหนึ่งมีจักรยานรถก็แฟนเอาไปทำงาน มีจักรยานไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้าก็ให้ป๋าขี่นะครับ ผมก็มีสกูตเตอร์ครับมีสกูตเตอร์ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู <laughs> นะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้นี่แหละครับเนี่ย ผมก็ ฉีดเนี่ยตายหมดแล้วแหละนะครับฉีดเนี่ยผมก็ฉีดยาข้างๆด้วยนะครับเนี่ยก็เหลืองเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเหมืองผมก็มีเหมืองมีอะไร ทำไว้หมดแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ยังอันนั้นเลย นี่ลูกหญ้านะครับเนี่ยวันเช้าเย็นเราก็มาขี่วนดูนะครับเฮ้ยลูกหญ้าเริ่มขึ้นแล้วก็ได้เวลา ฉีดอาทราซินอีกสักรอบฉีดยาหญ้าอีกสักรอบนึงนะครับ นะหรือไม่ก็อีกสักคืนหรือ2คืนให้วันนี้เราคืนนี้เราได้ความชื้นไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวดินเขาก็จะลูกหญ้าก็จะเกิดนะครับนี่แปลงนี้ผมยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะครับ เนี่ยแปลงนี้มันยังไม่ได้ฉีดอะไรเลย เดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าจะซ่อมหรือเปล่า ก็คิดว่า จะไม่ซ่อมนะครับ เนี่ยจากที่ผมยืนเนี่ยซ้ายมือไม่ขึ้นเลยนะครับประมาณ2งานนะครับท้ายนู่นอีกรวมๆก็เป็น2งานก็ประมาณไร่หนึ่งอะนะครับ ก็อาจจะไม่ฉีด นะครับ ก็อาจจะไม่ฉีดแล้วล่ะนะครับเอ้ยก็อาจไม่ใช่ฉีด ก็อาจจะไม่หยอดใหม่ นะครับก็อาจจะไม่หยอดนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวดูว่าฝนมันทิ้งไหมอะไรยังไงนะครับเดี๋ยว ตัวปักมันลงได้ไหมนะครับอีกอาทิตย์หนึ่งไม่เกินนะครับถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งยังปลูกไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วนะก็ปล่อยนะครับ หรือจะหยอดมือเดี๋ยวดูอีกทีว่างหรือเปล่านะครับ เนี่ยอันนี้ก็มีหน้าที่3ไร่นะครับ3ไร่นะตรงเนี้ย เสียประมาณสัก2-3งานเนี่ยนะครับ เนี่ยก็ขึ้นไม่ค่อยดีด้วยนะครับ เวลาฝนตกมันท่วมครับ มันเป็นกึ่งไร่กึ่งนาตรงเนี้ยท่วมครับกว่ามันจะออกน้ำมันจะออกท่ออะไรเงี้ย เห็นไหม นี่ เห็นดอกไม้ไหมครับสวยไหมครับนี่ โคกกระสุน โคกกระสุนนะครับมันคือโคกกระสุน นะ เดี๋ยวก็จะเอายามาฉีดอะไรมาฉีดนะครับอาทราซินบินเลยมาเลยมาเนี่ยมันเขาก็ยุบ เดี๋ยวดอกเขาก็จะบินให้เขาดอกยุบ นะครับไม่ให้เขาสืบพันธุ์นะเดี๋ยวนี้เลยดอกเริ่มออกดอกเริ่มออกเนี่ยก็มีลูกติดลูก นะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็บินเลยมาเลยมาก็โอเคนะครับ ก็ แทบจะไม่มีอะไรแล้วนะใช่ไหมนะครับ เนี่ยหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับไอ้ตรงที่เรายังไม่หยอดผมก็ฉีดให้มันเรียบร้อยซะนะครับฉีดเพื่อที่จะให้หญ้ามันไม่มีนะครับเนี่ยหญ้าก็เริ่มขึ้น นะครับเดี๋ยวต้องฉีดพรุ่งนี้แล้วนะเนี่ยแปลงเนี่ยนะครับแต่แปลงนู้นยังไม่ต้องก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็ฉีด เพราะแปลงนี้ยังไม่ได้ฉีดนะครับเนี่ยฝนเริ่มรอบ3มาเนี่ยก็เริ่มขึ้นให้เต็มหมดเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวก็ตายหมดแหละนะครับเดี๋ยวก็ยุบนะครับไม่ตายก็ไม่โตเดี๋ยวเราซ้ำรอบ2ก็เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประมาณนี้ครับประมาณนี้เรื่องของเรื่องหญ้านะครับถ้าเรา ไม่มั่นใจว่าเราจะฉีดอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับก็ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ